แกจะไปไหมแกจะไปไม่ไปฮะแกไม่ไปใช่ไหมฮะไอ้คน ออกไปฉันบอกให้ออกไป ไอ้ขี้คุกแบบแกเนี่ยอย่ามาเหยียบร้านฉันเลยออกไป ไอ้สัน จัน ออกไป ทำไมทำไมทำไมแกจะทำอะไรไอ้บ้าทำไม
หยุด อย่าไปสนใจอีเจ๊นี่เลย มากับฉัน
โอ้ยกล้วยหวีโตๆเลยเออสวยเว้ยสวยเว้ย อืมเออ อ่ะพนมซื้ออะไรจ๊ะเต็มที่เลยนะตามสบายเลยมีอะไรก็ถามได้นะ
เจ๊สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีจ้า
คือผมหางานทำอยู่ครับเจ๊รับลูกจ้างไหมครับ
โอ้ยฉันไม่รับหรอกฉันอยู่กับแม่สองคนนะร้านฉันก็มีแค่เนี้ยไม่รับหรอกนู่นไปหาแถวปากซอยนู่นไปไปหาแถวปากซอยนู่นนะไป
แต่ผมหามาแล้วครับเขาไม่รับเลยครับ เจ๊ครับแต่ผมสามารถช่วยจัดของอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะครับเจ๊รับผมไว้สักคนนะครับเจ๊นะ
เอ๊ะไอ้นี่เซาซีป่ะฉันบอกว่าไม่รับโอ้ยจะรับทำไมล่ะฉันยังไหวอยู่ไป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 ออกไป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 
แต่ผมอยากทำงานจริงๆนะครับเจ๊
เอ๊ะไอ้นี่
นะ นะเจ๊นะรับผมสักคนนะเจ๊นะ ผมทำทุกอย่างเลยเจ๊ทำได้หมดเลยนะ
เดี๋ยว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  แกนี่หน้าคุ้นๆเนาะ เฮ้ย แก แกใช้ลูกปลาสร้อยไปเนี่ย ไอ้อะไรวะ ไอ้แล้ววะ ไอ้ฟอร์ด แกใช้ไอ้ฟอร์ดใช่ไหม
ใช่ครับเจ๊ผมฟอร์ดลูกปลาสร้อยเองครับ เจ๊รู้จักแม่ผมด้วยเหรอเจ๊รับผมเลยนะ
เฮ้ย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 แกอย่าเข้ามานี่ไอ้ฟอร์ด
อยากทำงานนะเจ๊
แกติดคุกไม่ใช่เหรอนี่แกออกมาแล้วเหรอฮะฮะ
ใช่เจ๊ผมพ้นโทษแล้วเจ๊ผมออกมาแล้วครับเจ๊ผมอยากทำงานนะเจ๊
เฮ้ยไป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 ออกไปออกไป
เจ๊ เจ๊รับผมสักคนนะเจ๊
ออกไปไอ้ฟอร์ดออกไปออกไปฉันบอกว่าไม่รับเลยแล้ว
เจ๊จะให้โอกาสผมนะครับเจ๊ผมอยากทำงานจริงๆนะเจ๊
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ฟอร์ดออกไป
นะ นะเจ๊
ออกไปใช่ไหม
ผมอยากทำงานจริงๆนะเจ๊
ออกไปไอ้ฟอร์ดออกไปออกไปไอ้ฟอร์ด นี่ แกพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม ทำไมทำไมแกจะทำอะไรฉันฮะ ถ้าแกเข้ามาฉันจะแจ้งตำรวจจริงๆนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกจะไปไหมแกจะไปไม่ไปฮะแกไม่ไปใช่ไหมฮะ ออกไปฉันบอกให้ออกไป ไอ้ขี้คุกแบบแกเนี่ยอย่าไปเหยียบร้านฉันเลยออกไป ไอ้สนิ จัน ออกไป ทำไมทำไมทำไมแกจะทำไมไอ้บ้าทำไม
หยุด อย่าไปสนใจอีเจ๊นี่เลย มากับฉัน ไปทำงานกับฉัน
ไปเอามันไปเลยนะ เอาไปไอ้ขี้คุกไอ้ไป แกอย่ามาเหยียบร้านฉันอีกนะไอ้ขี้คอกเฮ้ยสัน สันเสียมากไอ้ขี้คอกไอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เปียกหมดเลย
อ่ะนี่ เสื้อผ้าเปลี่ยนซะ ไม่ต้องงงหรอก ของผัวฉันเองอะ แต่มันตายไปละ
ตายไปแล้ว
อืม ทำไม กลัวผีเหรอ
ครับ เปล่าครับผมไม่ได้กลัว ผมแค่สงสัยนะครับ
นี่ เราน่ะ ออกจากที่นั่นมาได้อะ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะ เอาไปเปลี่ยนซะ อ๋อ แล้วเนี่ย ล้างมือฟอกสบู่หลายๆรอบเอาให้สะอาดเลยนะ ถ้าอาบน้ำได้อะก็อาบเลย
ครับครับ
อ่ะนี่ ทำอะไรเป็นบ้างอะเราอะ
อ๋อ ก็พวกงานเฟอร์นิเจอร์ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วก็ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็พวกซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ ผมก็พอทำได้เพราะว่า เรียนมาจากข้างในแล้วครับ
แล้วติดมากี่ปีอะ
สิบกว่าปีครับ แต่ว่า พอผมออกมาก็ ไปหาสมัครงาน หลายที่อยู่ครับ แต่ว่าพอเขารู้ว่าผมเคยติดคุกมาก่อน เขาก็ไม่รับเข้าทำงานเลยครับ
อยากทำงานใช่ไหม ปะ ตามมา อ่ะ ปอกมะม่วงเป็นไหม
เป็นครับ
ใส่ถุงมือเลย
เป็น เจ๊ให้ผมทำอะไรครับ
ฉันขายมะม่วงน้ำปลาหวาน ฉันก็จะ พาเธอมาเป็นลูกจ้างขายมะม่วงไง ทำได้ไหม
จริงเหรอครับเจ๊
จริง
ทำได้ครับทำได้ ผมทำได้หมดเลยครับ ขอบคุณเจ๊มากนะครับ
อืมรีบใส่ถุงมือเลย มีอยู่ตรงนั้นเอามาให้เจอัน
นี่ครับเจ๊
อ่า นี่มะม่วง นี่นะ นี่ ผ่าหัวมันก่อน อย่างนี้เห็นไหม ลองสิ โอ้ยอย่าเข้าลึก อย่าเฉือนเนื้อเยอะออกแค่นี้เดียวพอ
ครับ
เนี่ย แล้วก็ปอกนี้ นี่เห็นไหม ใส่ตรงๆนะ แล้วก็อย่าให้เข้าเนื้อเยอะเนี่ยถ้ามันใกล้ๆเปลือกเขียวๆอ่ะมันจะมันเคี้ยวเพลินกินกับน้ำปลาหวานอร่อยมาก นี่ นี่เห็นไหมอ่ะลอง
ครับ
อืม เออรูดเร็วๆทีเดียวตรงๆ นี่อันเนี้ย น้ำปลาหวานสูตรของเจ๊เอง นี่ ชิม จะได้จำรสชาติไว้
ครับ อืม อร่อยมากเลยครับเจ๊
มันต้องหวานและติดเค็มปลายลิ้นนิดนึงแล้วก็จะมีโดดเผ็ดอีกนิดเดียว
อร่อยแบบเนี้ยต้องขายดีแน่ๆเลยเจ๊
เดี๋ยวเจ๊จะสอนทำสูตรนะ
ครับเจ๊ อืม เหมือนที่เจ๊สอนเป๊ะเลย เจ๊ครับ
เก่งแล้วนะเราอ่ะ แบบเนี้ย ไปเปิดร้านขายเองได้แล้ว
อะไรนะครับเจ๊
ฟังไม่ผิดหรอก เจ๊บอกให้เราอะไปเปิดร้านขายมะม่วงน้ำปลาหวานเองได้แล้ว
เออครับ จะดีเหรอครับเจ๊
ดีสิ เจ๊เชื่อว่าเราอะทำได้นะฟอร์ด นี่ ฟอร์ดจะหาไปขายหรือว่าจะตั้งเป็นร้านก็ได้นะ ฟอร์ดก็เอาของเจ๊ไปก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเคลียร์กันทีหลังเรื่องค่าใช้จ่ายอะ
ได้ครับเจ๊ ผมขอบคุณเจ๊มากนะครับ ขอบคุณเจ๊ที่ให้โอกาสผมนะครับเจ๊ ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรฟอร์ด ไป เตรียมตัวไปขายได้แล้ว
ครับ
ตะกร้าอยู่ไหน
มะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ มะม่วงกรอบๆมันๆเลยนะครับมะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ น้ำปลาหวานทำเองนะครับอร่อยๆเลยครับผม มะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ มะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ มะม่วงมันๆอร่อยๆเลยนะครับ
เอา ลืมเงินทอน เป็นพ่อค้าวันแรกคงจะตื่นเต้นแล้วสิ แบบนี้จะเอาเงินที่ไหนทอนลูกค้าล่ะเนี่ย
มะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ มะม่วงน้ำปลาหวานครับอร่อยอร่อยครับ มะม่วงกรอบๆมันๆเลยนะครับ ชุดละสามสิบบาทครับมะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ น้ำปลาหวานทำเองนะครับ มะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ มะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ นี่ครับมะม่วงกรอบๆมันๆเลยครับ
อ๋อมะม่วงน้ำปลาหวานเหรอครับ กำลังอยากชิมอยู่พอดีเลยอ่ะ
ได้ครับครับ
ขายชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละสามสิบบาทครับเดี๋ยวผมลองให้ชิมก่อนได้นะครับ
ชิมได้เลยเหรอครับ
ได้ครับได้ครับ นี่แหละครับลูกค้า น้ำจิ้มผมทำเองเลยนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ
อืมกลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ครับลองชิมดูครับ
อืม มะม่วงกรอบมันอร่อยมากครับ ส่วนน้ำปลาหวานเนี่ยเด็ดมากครับอร่อยมากอ่ะ อืม
ขอบคุณครับ
อืม อร่อยมากครับ ผมเอาสามชุดแล้วกันชุดเท่าไหร่นะครับ
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาทใช่ไหมครับเอาเอาสามชุดเลยครับสามชุดเลย
ผมได้ครับได้ครับ
อืมอร่อยมากเลยครับ
สักครู่นะครับอันนี้ครับลอง
โอ้ยครับขอบคุณครับ
ครับผม
อืม น้ำปลาหวานดีมากเลยอ่ะ ทำเองเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับสูตรนี้ผมทำเองเลยครับ ครับผมเก้าสิบบาทครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เฮ้ย เจ๊
พ่อค้ามือใหม่เป็นพ่อค้าวันแรกอ่ะ ก็ลืมถุงเงินทอนแล้ว แล้วจะเอาเงินที่ไหนทอนลูกค้า
ขอบคุณมากเลยครับเจ๊ ผมคงตื่นเต้นไปกันหน่อยนะครับเจ๊
อุ้ย อะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย
อย่าไปซื้อของพวกมัน หอยพวกขี้คุกสกปรก
ฮะ ขี้คุก
ก็ใช่นะสิ ไอ้สองตัวเนี้ยเป็นพวกขี้คุก ไอ้ตัวเมียเหรอ <laughs> ก็ติดคุกสามปี
เจ๊
ส่วนไอ้ตัวผู้อ่ะ ก็ติดคุกกี่ปีนะ นี่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆไม่ใช่เหรอฮะไอ้พวกขี้คุก
เจ๊
ทำไม พวกฉันเคยติดคุก แล้วมันเป็นยังไง ออกคุกมาแล้วอ่ะ จะทำมาหากินสุจริตมันไม่ได้หรือยังไง และทำมาหากินแบบสุจริตเนี่ย ฉันต้องตากแดดตากฝน ขายมะม่วง กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญ กับงานเก่า ง่ายๆ สบายๆ ส่งคนไปนอนคุยกับไส้เดือน คิดอยู่นะ ว่าจะทำงานไหนดี ถ้าพวกแก ไม่ให้โอกาสพวกฉันกลับตัวเป็นคนดี ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ ใคร จะไปนอนคุยกับไส้เดือนก่อนคนแรกดีล่ะ
คนนอนกับไส้เดือน ไส้เดือนอยู่ในดิน
ใช่ คนที่หายใจได้อะ ไปนอนคุยกับไส้เดือนไม่ได้หรอก
อ๋อ
อีบ้า
คุณครับคุณครับอย่าทำแบบนั้นเลยนะมันไม่ดีหรอก เนี่ยขายมะม่วงน้ำปลาหวานแบบนี้แหละดีแล้วเป็นอาชีพสุจริตมะม่วงเนี่ยก็กรอบมันกำลังดีเลยส่วนน้ำปลาหวานเนี่ยก็รสชาติดีแบบนี้เลยนะครับ ขายแบบนี้แหละดีแล้ว อ่าสาสามถุงเนี่ยสามถุงเนี่ย นะนะของผมเนี่ย เก้าสิบบาทใช่ไหม เออเดี๋ยวผมเอานี้ไปเลย
ทอนให้นะครับ
เอาไม่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องทอนครับ ให้กำลังใจเป็นเงินขวัญถุงของพ่อค้ามือใหม่น่ะ ขายดีนะครับคุณผมสนับสนุนให้คนน่ะกลับตัวกลับใจนะดีแล้วครับแบบเนี้ย สู้ๆนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
คุณคุณ อีเจ๊ ส่วนแกเนี่ย เลิกวุ่นวายกับพวกฉันสักที พวกฉันไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยอะ ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้แกด้วย ต่างคนต่างอยู่แกก็อยู่ของแกฉันก็อยู่ของฉัน แกมาวุ่นวายกับพวกฉันอีก ฉันจะส่งแก ไปนอนคุยกับไส้เดือน
ไอ้พวกขี้คุกขี้ตาราง
ช่างมันเถอะฟอร์ด นี่ วันนี้ก็สู้ๆนะ ขายให้หมดนี่แหละ ของเราอร่อยสะอาด ไม่อย่างนั้นน่ะ เจ๊จะขายมามากกว่าสองปีเหรอ ถ้าเจ๊ทำได้อะฟอร์ดอะก็ทำได้ ลุย
ครับเจ๊ ลุยครับ ขอบคุณมากครับเจ๊
ไปนะ
มะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ มะม่วงกรอบๆอร่อยๆครับน้ำปลาหวานทำเองเลยนะครับชุดละสามสิบบาทครับ มะม่วงน้ำปลาหวานไหมครับ มะม่วงกรอบๆมันๆเลยครับ เจ๊ครับ
อืม
มาแล้วครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ขายหมดเลยครับเจ๊
อืมเก่งเก่งเก่ง
นี่ครับ เงินทั้งหมดที่ขายได้ครับเจ๊
อืม นี่ของเรา เจ๊เอาแต่ต้นทุนอะส่วนกำไรอะฟอร์ดเอาไปเลย
เออแต่ เจ๊ครับ แต่ว่านี่มัน เยอะมากเลย
เอาไปเถอะฟอร์ดเป็นคนทำเองทั้งหมดแล้วก็ออกไปขายเองด้วย เจ๊ให้
ขอบคุณมากนะครับเจ๊ เอ่อ เจ๊ครับว่าแต่
อืม
เจ๊เคยติด
อืม เคยติดอยู่สามปีอะ แต่ออกมาแล้วอะ ก็คิดอยู่นะว่า จะออกไปทำมาหากินอะไรก็คงไม่ได้ ไปสมัครงานที่ไหนอะใครๆเขาก็ไม่รับ แต่เจ๊ก็อดทนนะ เพราะเจ๊เชื่อว่า เราอะ เป็นคนดีได้ ถ้าใจเราอะ มันอยากจะเป็น แรกๆอะ มันก็เหนื่อยมันก็ยากลำบากฟอร์ดเชื่อเจ๊นะ เดี๋ยวฟอร์ดจะรู้เอง ว่าจะทำดีหรือว่าทำชั่ว ทั้งสองอย่างเนี่ย เราเนี่ยแหละ ต้องเป็นคนลงมือทำเองทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะเลือกทำอะไร
ผมขอบคุณเจ๊มากเลยนะครับ ที่เจ๊ให้โอกาสผมอะ แล้วก็ ทำให้ผมมีอาชีพทำมาหากินนะครับผมขอบคุณจริงๆครับเจ๊
โอ้ย เออนี่ ไปไปไป มีงานรออยู่เยอะแยะเลยนี่ เจ๊แช่มะม่วงไว้ร้อยโล เขามาสั่ง จะเอาไปงานวัดพรุ่งนี้ ไหวไหมเราอ่ะ
ไหวเลยครับเจ๊
ไปปอกมะม่วงร้อยโล
ครับเจ๊